ตามเซียนส่องพระ
ครับกลับเข้าสู่รายการตามเซียนส่องพระนะครับเราก็ยังอยู่สะพานบุญของหลวงปู่บุญอ่าหลวงพ่อคูณวรปัญโยนะครับ
ค่ะ
นะครับท่านอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับอำเภอโนนไทย นะครับตอนนี้ทางวัดได้มีการจัดสร้าง พระใหญ่นะฮะ
ค่ะ
ส่วนองค์ปฐมองค์ใหญ่เนี่ยจะมีการติดพลอย
ประดับประดาเป็นทรงเครื่องจักรพรรดิค่ะ
ประดับประดา ใช่ครับนะฮะท่านใดอยากจะร่วมบุญศรัทธากับหลวงพ่อคูณนะฮะหลวงพ่อคูณก็ โทรมาที่เบอร์ของหลวงพ่อคูณได้เลยเพราะว่าท่านเนี่ย
ใช่ค่ะ
คือเรามีมากทำมากมีน้อยทำน้อยนะฮะร่วมบริจาคกันได้นะฮะมีห้าบาททำห้าบาทสิบบาทแล้วแต่กำลังศรัทธาเรานะฮะทำเยอะแล้วเรา
ค่ะ
เดือดร้อนอย่าไปทำนะฮะการทำบุญนี่เราต้อง
ใช่ค่ะ
ทำแล้วเราสบายใจทำแล้วเราไม่เดือดร้อนนะฮะเราจะได้บุญ นะฮะถ้าเราทำแล้วเราเดือดร้อนติดขัดเนี่ย เราก็ไม่ถือว่ามันมันคือเดือดร้อนแล้วไงบุญมันไม่เกิดแน่นอน
ใช่ค่ะ ค่ะ อย่างที่บอกไปว่าที่ยี่หวาก็เคยย้ำและเล่าให้ฟังนะคะว่าหลวงพ่อท่านบอกว่าทำบุญหนึ่งล้านบาทนะคะ
นะฮะ
แต่ว่านึกเสียดายนะคะ กับ
ครับ
ทำบุญสิบบาทแต่ว่าเราให้ด้วยความตั้งใจนะคะ
ครับ ใช่ครับ
สิบบาทได้บุญกว่านะคุณผู้ชมนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เป็นข้อคิดเอาไปคิดเองว่าควรจะทำบุญเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับกำลังทรัพย์ของเรานะคะ
ครับ ใช่ครับ มีมากทำมากนะฮะอย่างเพชรพลอยเนี่ยก็ไม่ได้เพชรแท้พลอยแท้นะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
หลวงพ่อจะนำไปติดประดับคือเป็น
ให้สวยงาม
สวยงามเป็นทรงเครื่องนะฮะลองโทรสอบถามท่านดู
ค่ะ นะคะ ใช่ค่ะ แล้วก็อย่างท่านสจมนัสที่อยู่ที่จังหวัดอุบลจังหวัดนคร
ครับ นครครับศรีธรรมราช
ศรีธรรมราช นครราชสีมา
ราชสีมาไปกันใหญ่แล้วนะ
นะคะ ก็คือว่าอย่างที่บอกไปว่า อันนี้ท่านก็ถือว่ามีกำลังทรัพย์ท่านก็เป็นเจ้าภาพตั้งแต่ตอนรอบที่แล้วที่เป็นเจ้าภาพหลังคา
ครับผม ใช่ครับ
อันนี้ตั้งสองล้านเนี่ยนะอย่างนี้ก็เราถือว่าเราก็โมทนาบุญกับท่านที่มีกำลังทรัพย์นะคะ
ครับผม ครับผม
แต่อย่างส่วนที่พี่หวาบอกไปว่าเรานะคะมีกำลังทรัพย์น้อยก็ทำบุญแต่พอสมควรนะคะเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้มาร่วมบุญกันนะคะติดต่อเบอร์ที่วัดบัลลังก์โดยตรงเลยนะคะ
ครับผม ครับ
ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้า สี่ เก้า เก้า สาม
ครับผม
สอบถามพระอาจารย์ตูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการประดับประดาพระสมเด็จองค์ปฐมองค์ใหญ่ด้วยเพชรพลอย
ครับ
หรือว่าจะเป็นบุญในการร่วมสร้างพระใหญ่
ใช่ครับ
นะคะ ซึ่งตอนนี้จะมีการเทหล่อพระเป็นพระพุทธรูปนะคะเรียกว่าเป็นเป็นพระพุทธเจ้าปางต่างๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ลองติดต่อสอบถามพระอาจารย์ตุ
องค์ใหญ่เท่าพระประธานฮะ
ค่ะนะคะว่า
นะฮะถือว่าพระประธานนี่น่าสร้างมากนะครับ
ค่ะว่าเป็นเจ้าภาพองค์ละเท่าไหร่หรือว่าจะร่วมกันนะคะ คุณผู้ชมก็ลองสอบถามรายละเอียดได้
ครับผมนะฮะก็เดี๋ยวพาคุณผู้ชมมารับชมตอนที่สัมภาษณ์ต่อเนื่องกับเมื่อวานเลยแล้วกันฮะมารับชมรับฟังครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบล้านบาทมาถวายห้าพัน นะไอ้คนหนึ่งใกล้เนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่งแต่ว่า อ่าสี่ล้านได้หักเปอร์เซ็นต์ได้สามล้านหก ผัวเมียมาถวายหลวงพ่อคนเราหนึ่งพันบาทเนี่ย
ครับผม
ไอ้ใช่ตัวนี้ อันนี้กินใหญ่เลย สุดท้ายจนนะยี่สิบล้านนะจน เนี่ย แล้วว่ารักษาไม่เป็น
รักษาไม่เป็น
รักษาไม่เป็นคนเรารักษารักษาเป็น รักษาเป็นก็เย็นได้ ถ้าเรารักษาไม่เป็นก็รั่วกระเป๋ารั่วไปกระจายไป อย่าลืมว่าคนโบราณยังใช้ได้นะ มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท ยายขาดสิ่งที่หวังต้องประสงค์ มีน้อยใช่น้อยค่อยบรรจงอย่าใจลงให้มากจะยากนาน
ครับ
ถ้าคนทุกวันก็มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท ไปตลาดฟาดให้เรียบไม่เหลือหรอจนซ้ำซาก
ครับ
จนแล้วจนอีก มีวันรวยสักที เพราะรักษาไม่เป็น
ครับ
ถ้ารักษาเป็นโอ้ยรวยทุกคน ต่อไปคือคบคนเป็น คนคบคนนี่พระเจ้าบอกว่า อาเสวนาจะพาลนังคบคนดีเป็นสีแก่ตัวผู้ชั่วพาตัวเสียหาย คบคนอย่างไรได้เป็นอย่างนั้นนะ
ครับผม
ถ้าเราคบคนดีคนดีก็ดึงให้เราไปทางที่ดี
ครับ
เราคบคนไม่ดีก็ดึงไปทางที่ต่ำ
ครับ
บางคนนี่วาสนาดีดีนะเกิดมารวย มีทุกอย่างไปคบคนไม่ดีก็กลายเป็นคนเสียด้วยเพราะอะไร
หมดเนื้อหมดตัวได้
เสียผู้เสียคนเสียใจเสียวงตระกูลด้วยเพราะอะไร เพราะว่าเราคบคนไม่ดี ถ้าเราคบคนดีคนดีคือยังไง คนดีอยู่ที่การกระทำ พูดดีไหม ทำดีไหมคิดดีไหมให้ดูจุดสามจุด ดูคนดีไม่ได้รู้ที่รูปร่างหน้าตา หน้าตาตามันไม่ได้บอกยี่ห้อหรอกว่าดีไม่ดี
ครับ
บางคนหน้าตาดูแต่ใจดีนะ บางคนหน้าตาตาดีแต่ว่าใจดูก็มีนะ
ครับ
มันไม่ตรงหรอก ดูยังไงดูผิดดูเขาคิดดีไหมพูดดีทำดีปฏิบัติดีไหม ดีตามดี สุภาพเราคิดในทางที่ดีพูดทางดีแล้วก็ทำในทางดีดีตามดีดูจุดตามจุดพอ นี่แหละว่าคบคนคนได้ดูหน้าซื้อผ้าให้ดูเนื้อซื้อเสือให้ดูลาย ซื้อนาอะไรให้ดูที่ดินเฮ้ที่ดินมันนาเกลือหรือเปล่าเนาะไม่ไม่ที่ซื้ออย่างเดียวถูกๆเกิดนาไม่ดีหรอ
ครับ
นาไม่ดีก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรหรอก ที่ดินเท่ากันแต่ว่าราคาต่างกัน เช่นคนเราเนี่ย เหมือนที่เหมือนทาง ที่บ้านนอกไร่ละกี่ตังแสนสองแสน
ครับ
ในตัวเมืองโคราชประมาณยี่สิบล้านบาทนะรู้จัก ตัวกทมที่แพงสุดคือแถวติดบางรักนั้น
ครับ
เป็นร้อยร้อยล้านไหม
ใช่ครับ
ไร่เดียว
ไร่ไร่ละสองร้อยล้านร้อยล้านครับ
เนี่ยเห็นแล้วคนเราเหมือนกันไม่ว่าพระว่าโยมนะ เราจะทำตนให้มีค่าก็ได้ให้ไร่ค่าก็ได้ ถ้าเราทำตัวให้มีค่ามีราคาก็เหมือนที่ดินเนี่ย พระสงฆ์สำคัญที่สุด พระสงฆ์นี่เป็นจุดสำคัญถ้าหากว่าพระสงฆ์ปฏิบัติดีไปได้ชอบศีลสมาธิปัญญาแล้วก็ มุตรังบุญยักษ์เกตังโลกาสาติพระสงฆ์เป็นเนื้อนาบุญของโลกนะพระเจ้าว่า
ครับ
พระสงฆ์เป็นเนื้อนาบุญของโลก เป็นเนื้อนาบุญของประเทศไทยนะเป็นเนื้อนาบุญของโลกเลย
ครับ
ให้ทำบุญกับพระที่ปฏิบัติดี ศีลสมาธิปัญญาดีก็นี้สงแรงเราพระทำตัวให้เป็นที่นาที่ดีไง แพงราคาแพง เป็นลูกคนยากคนจนพอหมดแล้วมาพุทธปฏิบัติดีเจริญกรรมฐานสมาธิเป็นพระโสดาสกิทานาคารหันต์แล้วก็เป็นสงฆ์เป็นเนื้อนาบุญทั้งหมดเลยตั้งแต่สี่ชั้น อันนี้เรียกว่าเป็นเนื้อนาบุญถ้าเราคบคนเป็นเนี่ยเราก็มีความสุข เรียกว่าคบคนเป็นเรียกว่าคบคนพาลพาลหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาลไปหาผล คบคนอย่างไรย่อมเป็นอย่างนั้น เมื่อเราคบคนเป็นแล้วก็ต้องใช้จ่ายเป็น
ครับพ่อครับ
ใช้จ่ายเป็นก็ไม่ฟุ่มเฟือยเกินไปว่าเอ๊ะเศรษฐกิจไม่ดีเนาะค่อยประหยัด ประหยัดประยุกต์จะทำให้เกิดประโยชน์มากมายกายกองในสังคม ถ้าเราไม่ประหยัดบางคนแม้มันคิดมันขี้เหนียวนะ มันมีเงินมีเราจะให้จ่ายเลยเนี่ยแต่ว่าเขาอีก นะต้องนึกถึงองค์สมเด็จพระมาก็ให้เราประหยัดไว้รักษาไว้ ถ้าหากว่าเรา มีเงินบาทหนึ่งก็พอของเรา มีเงินร้อยหนึ่งพันหนึ่งก็พอ คนเราทุกวันเป็นทุกข์เพราะเราไม่พอหาตัวพอไม่เจอหานึกออกด้วย พออะไรวะเนี่ยโอ้พอเพียงพอเป็นไปได้นะพอกินพอใช้ก็เศรษฐกิจงี้ เราพอกินไปก็สบายใจแล้วนะพอเพียงให้จ่ายเหมาะสม ไม่ใช่ว่าเออคนรวยเห็นคนรวยก็ทำจ่ายมากเรายาก เราจ่ายไม่ได้หรอก เราต้องฐานะเราว่ามีเท่าไหร่คอยจ่ายเท่าไหร่ เช่นทำบุญเหมือนกันหลวงพ่อไม่สนเสริญว่าทำบุญหมดตัวนะไม่ใช่ว่าโอ้มาทุ่ม บนลังหมดไม่เอาหลวงพ่อไม่รับด้วยถ้าผมมีเงินล้านถวายหมดเลยไม่เอา เอาสักหมื่นพอเนาะหมื่นพอมันมากเกินไปเกินโควต้านะ หลวงพ่อบอกอย่าไปอย่าไปทำมากเกินไปลูกหลานเออเงินทองหายาก หลวงพ่ออยู่ได้ข้าวมือเดียวก็อยู่ได้นะข้าว ชามเดียวอิ่มตลอดตลอดวันแต่ทุกคนนี่เรียกว่าเป็นธรรมะพื้นพื้นฐานเลยเรียกว่า หาเป็น นะหาเป็นรักษาเป็น คบคนเป็นแล้วก็ใช้จ่ายเป็นที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลวงพ่อไม่ยกเป็นบาลีอะไรมันยากเอาภาษาไทยง่ายๆเราคนไทยเนาะภาษาไทยจะว่าอุทามตมตากัตมตากัลยาณมิตรสมาธิตามะสีเปตามันยากไปเอา หา หาเป็น รักษาเป็นคบคนเป็นใช้จ่ายเป็นง่ายๆดีภาษาไทย
ใช่
เราเป็นคนไทยเพราะอย่างอื่นภาษามันยากภาษาภาษาแขกมันยาก
ครับ
ก็ขอให้เราทุกคนมั่นใจนี่เรียกว่าการบวช ในขมมาเหมือนกันประพฤติพรหมจรรย์มาสามวันสามคืนเนี่ย มาพิจารณาตัวเองว่าเอ๊ะไอเราเนี่ย มันแก่ขึ้นหรือมันหนุ่มขึ้นนะ มันสาวขึ้นหรือมันมันแก่ลงทุกวัน ลองดูที่มาพิจารณาตัวเองกายใจเรามานั่งกรรมฐานมาสวดมนต์ มาคนเรา ส่วนมากเราไม่ดูกายดูใจของเราหรอก ดูแต่เรามองไกลๆก็เห็นไปไกลๆไป ถ้ามองมาใกล้ๆตัวเราเออใจเราก็เป็นยังไงเนาะ เราเป็นชาวพุทธดีจิตมันดีขึ้นไหมนะ มันรวยเพราะเป็นยังไงก็รวยยังไงก็สวยยังไงก็ดียังไงแล้วเอาอย่างคนดีเป็นต้นแบบต้นบุญ
ครับ
คนไหนที่ทำให้เดือดร้อนก็น่ะตัวอย่างเนี่ยคนนั้นทำไม่ดีนะก็ต้องมีเวรกันอย่างนั้นอย่างนี้นะ อันนี้เรียกว่ามานั่งสมาธิสามวันนะบทพระพุทธปฏิบัติธรรมพรหมจรรย์นะนุ่งขาวห่มขาวเรียกว่าบวชพราหมณ์นะ
ครับ
อาจจะแขนชีไปไม่ได้โกนหัวอีกมันยุ่งใหญ่เลยนะยุ่งใหญ่เลย
แต่ก็มามาบวชพราหมณ์นี่ก็คือ มาแต่ตัวอย่างเดียวเลย
ใช่ใช่ไม่มีไม่ที่นี่ไม่ต้องเสียค่าตังค์สลึงเดียวไม่ต้องเสีย
ไม่ต้อง ปัจจัยไม่ต้องเสียครับ
ทั้งวัดเลี้ยงหมดเลยนะ
ครับ
มาเท่าไหร่เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นมาหลวงพ่อจ่ายไม่อั้นนะขอให้ทุกคนมาพอ
ครับผม
ทุกคนทำความดีหลวงพ่อก็มีความสุขใจ
ครับ
ต้องการให้คนมีความสุขหลวงพ่อมีความสุข
ครับผม
ถ้าคนไหนมีทุกข์หลวงพ่อก็ทุกข์ใจด้วยลูกหลานฉันจนเนาะลำบากลำบนก็ทำไมมันจะมีความสุขก็หาวิธีให้มันทำความดีไว้มากจะได้มีความสุขทั้งในปัจจุบันและในอนาคตต่อไปเนี่ยก็จัดงานสามวัน
ครับ ครับยี่ยี่สิบหก
ยี่วันที่ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดครับ
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามวันที่นี่ ในขณะที่เราบวชพราหมณ์ปฏิบัติธรรมสามวันนั้นเดินจงกรมนั่งสมาธิสวดมนต์แผ่เมตตาไป ไม่ใช่จะทำอย่างนี้หล่อพระด้วย
หล่อพระด้วย
จะเทพระองค์ใหญ่นั้น
เทพระนี่วันที่เท่าไหร่ครับคุณพ่อครับ
เทพระก็จะเริ่มวันที่ยี่สิบเจ็ดไปเลยยี่ใช่ใช่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
เทไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะครับ
สามสิบเต็มองค์เลย
ครับ
สามสิบเต็มองค์
ก็คือมานี่คือได้ได้ร่วมเทพระด้วย
แล้วก็ ได้ร่วมเทพระด้วยได้ไปพุทธพรหมจรรย์ด้วย
ครับ ฮะ
ไม่ต้องเสียตังค์เลย คนไหนอยากเสียตังค์พกกระเป๋าไปถามกระเป๋าว่ามีเท่าไหร่อะมีสิบบาทจะทำหมดแล้วไม่ได้เดี๋ยวหมดตัวเดี๋ยวทุกข์ใจกระเป๋า สิบบาทมีสักสลึงเดียวก็ได้บาทเดียวก็ได้นะอย่าไปทำเยอะ เดี๋ยวหลวงพ่อจะรวย
ครับ
<laughs> พอแล้วนะ
ครับ
ชีวิตนี้พอแล้วนะ
ทีนี้มันก็จะมีพิธีพุทธาภิเษก
พุทธาภิเษกวันที่ยี่สิบแปดตอนเย็นนะแต่จะเอาในช่วงเย็นเพราะว่า
ยี่สิบแปด
กลางวันอากาศมันร้อนนะบรรยากาศไม่ดี
ครับ เย็นนี้จะมหาเทวีฤกษ์
ตอนตอนเย็นหกโมงเย็นไปถึงประมาณสองทุ่มนะเลิกดี
ครับ
ขอ เชิญเจริญพร ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายนะมีเวลามาร่วมกันแล้วก็ลูกหลานญาติมิตร
ครับ
รุ่นนี้เรารู้ว่า เป็นสวยงามที่สุดหลวงพ่อชอบที่สุดนะ เหมือนเปียบเลยนะเหมือนหลวงพ่อเปียบเลยนะ แล้วก็นั่งแบบนี้เลยนะ แหมยังชมคนทำ เหมือนหลวงพ่อจริงๆนะ
ครับ
นะแล้วก็ว่ามีหลายเนื้อชอบใจ หรือว่ารุ่นอรหังสตังมา
ครับ
หรือสัมมาอรหังสตังมา อรหังแปลว่าผู้ไกลจากกิเลส
ครับ
ไกลจากกิเลสก็มีความสุขสตังมาด้วย ทำไมถึงเรียกสตังมา ถ้าไม่มีสตังมามันไม่มีหรอก
ครับผม
ใช่ไหมล่ะ
ครับ
ถ้าสตังมาแล้วมันมีเอง มีบ้านมีช่องมีรถมีที่ดินมีอะไรแก้แหวนเงินทองมากมายมันมาจากสตังมาก่อน
ครับผม
หลวงพ่อสตังมาก่อนเลยเริ่มมีทีหลังเริ่มมีดีด้วยนะ
ครับผม
มีความสุขด้วย
ครับ
เรียกว่าจึงเรียกว่าอรหังอรหังสตังมา ไม่มี
ครับกลับเข้าสู่รายการตามเซียนส่องพระนะครับหลวงพ่อคูณวรปัญโยนะฮะก็ให้สัมภาษณ์
ค่ะ
ถึงเรื่องการทำบุญนะฮะไม่ว่าจะเป็นพระอสีติหรือว่าเป็นพางสร้างพระใหญ่
ใช่ค่ะ
นะครับอันนี้เป็นเทปเก่าที่เราได้สัมภาษณ์ท่านมานะฮะเดี๋ยวผมเดินทางไปบนนะฮะไปงานของหลวงปู่
ใช่ค่ะ ผา
หลวงปู่ผานะฮะเดินก็ตอนนี้ไปแล้วฮะแต่เดินทางกลับมาเนี่ยจะได้ถ่ายทำแล้วก็
ค่ะ ก็จะมีความคืบหน้าเพิ่มเติมนะคะแล้วก็มีรายละเอียด
ขับมาให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังกัน
ใช่ค่ะ
นะฮะก็เดี๋ยวขอพักสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ครับ
ค่ะ
ตามเซียนส่องพระ